คนละฝั่ง
เออคนละฝั่ง
น้องไงเราถ่ายคลิปนะ
ไปคนละฝั่ง
น้องไงเราถ่าย
เราต้องไปอยู่ฝั่งนี้
ทุกคน
ไป
อยู่ฝั่งนู้น
น้องไง
ต้องไปทางนี้
น้องไงเราถ่ายคลิปนะ
ฮะ
ถ่ายคลิป ทุกคน วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำบั๊กวิ่งเร็ว ตัวเดียว วิ่งโคตรเร็วเลย เนี่ยวิ่ง
ไม่คนละฝั่ง
เนี่ยมันวิ่งโคตรเร็ว
คนละฝั่งใช่ปะ
ทุกคนอย่ามองฉัน
มันมีอันติปะ
ทุกคนอย่ามองเราเป็นโปรนะ มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
เอาละ ดูนะว่าโกโจมันวาร์ปได้
วิ่ง
ใจขนาดไหน
วิ่งโคตรเร็วจนกระโดดโคตรสูงอ่ะ
ไหนเรามาอยู่ไกลๆที่นายไปอยู่ทางนั้น
โกโจวาร์ปได้โคตร
ไม่ใช่ระวังคนตกเลยอะ
วิ่ง
ขนาดทีบัตตันวิ่งเร็วขนาดไหนเรายังวาร์ปตามไปได้เลยประมาณนั้นใช่ปะ
เอามาวาดดิ
ประมาณนี้ไม่ได้
งานออกไปดิ
วาดมา
มาอยู่ขอบแมปอะจะได้เจอเรา เออ
ไม่ได้
ใครจะมาวิ่ง ใครจะมาวิ่งแข่งกับเรามั่ง
เรา
โอเค
บัตตันอยู่ไหนอะเราอยู่กลาง map เนี่ย
เราอยู่ตรงขอบแมป
กับดักให้ด้วย
ขอบ map
ใช่
บัตตันหยุดวิ่งเร็วก่อน
มาอยู่ ตรงนี้กันนะ
บัตตันมาหาเรากลาง map ดิ
เฮ้ยเราแม่นมาก
มานี่ดิ ใครบู
มา
ไอออร่ามันอยู่ไหนไป
อ่ะหนึ่งสองสามไป
เรารู้
กดได้เปิดตีนานๆให้หน่อยโอ้ย
ไป
เปิดตีนานๆให้หน่อยนายเย้กดได้
<laughs> โอเคทุกคน ก็จะวิ่งเร็วก่อน <laughs> โคตรเลย วิ่งโคตรเร็ว
โอ้ตัวใหม่ จ้ะ
บัตเติ้ลมันชื่อว่าอะไรนะ
นะ
ไอ้ที่มันผมสีฟ้า
เออมาฮิโตะ
มาฮิโตะคือตัวไหนอะ
ไม่ตัวคนอยู่
ตัวที่มันยังไม่อัปเดตอะตัวสุดท้ายเลย
ตัวสุดท้าย
เออ
อย่า
อ๋ออย่างนี้
นายเป็นโคโจ
ตึ๊ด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 
นายเป็นโคโจแล้ว
ตึ๊ดตึ๊ด
แล้วนี่ตัวอะไรอะอ๋อไอตัวนั้นไง
อันนี้แหละ
ไหนโคโจวะ
ตื้อแหละ
วันนี้ไงโคโจ เป็นโคโจแล้ว
ทุกคนให้ทายผมเป็นเหรอใช่ผมเป็นโกโจ
ด้านเปิดโนตันให้หน่อยเปิดโนตันให้หน่อย
ว่าตั้มผืนตีนานๆให้หน่อย
อยากอะ
แล้วได้ยินนะว่าเปิดอตินานๆ
เปิดตีนานๆให้หน่อย
ยังอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
บอตัน เปิดโนตันให้เราหน่อย
อย่าเพิ่งไงมา
เปิดโนตันให้เราหน่อย
โอเคก็ได้ มา
โนตัน
โนสตัสกับอันติใช่ไหม
ยัง ใช่
อ่ะอันติเอา
โนตันแล้วใช่เปล่า
อันตีอันตี
กดกดอันติไปก่อนเดี๋ยวคน
ทำไมไม่กด
เออ
เป็นโคโจ
โอเค
กดยัง
เมื่อไหร่หมามันจะหายเนี่ย
ก็แค่ต่อสู้ได้
มันเลยใช้ skill อื่นไม่ได้เลยอ่ะ
ใช้ได้ยังอ่ะ
อ๋อ หนึ่งไม่ได้
โคตรเสียงดัง เอาถ้าไปใกล้ไกลๆหน่อยดิ
วัตเตอร์
เออ
เอ้ยวัตเตอร์มันปีนถึงนู่นเลยเหรอ
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวปีนไปดู หาที่ปีนก่อนนี่ไงเจอแล้วโอ้ยปีนไม่ได้
อะทำไมเรากระโดดขึ้นไม่ได้
โอเคขึ้นเลยละ แล้วขึ้นไปละ
เออขึ้นได้แล้ว
เราจะเลี้ยงหมา
จะเลี้ยงหมาเลยเหรอ
เออ
จะเป็นโคโจ
ใครทำ เมื่อกี้ใครทำเราเนี่ย
เออ
งูมา
เอ
งู
อ เออ
วิ่งไปเลย
นั่นไงเราอยู่บนนี้
ไม่ต้อง อยู่ใกล้ๆแล้วกัน
เราอยู่ใกล้ๆ
เขาทำเห็นแล้ว
ไอ้แปลงร่างเหรอ
ใครยืน
เออ
นาย ยิงเมามัน
เปิดโลตัสให้เราหน่อยบัตตัน
อีกแล้ว
เออ
นายอยู่ข้างบน
เออ
นายเรามา มาแล้ว
แบตจะหมดอ่ะ
นี่ เอานี่ไงเขาชาร์จอยู่
ไม่แบตมันเสื่อม
ชาร์จไปเลยยิง
เออ งาน
เออ
ใครจะมาเล่นซ่อนแอบกับเรามั่ง
เรา
เรา
โอเค ทำดูนะว่าเราอยู่บนไหน
ทำให้
เอาทับแอบด้วยเอาทับต้องแอบด้วย
กำลังไปแอบกำลังหาที่แอบก่อน
แบตได้เลยหนึ่ง ทุกคนเราปิดก่อนนะ แบตเหลือหนึ่ง
ไปที่แอบก่อน ห้ามอ้างตูมเลยค่ะ
โอเคหาที่แอบละ
กำลังโอ้ยยังไม่หาเลย นายดูนี่ดิ
ตอนนี้เรามีโปรเราจะสามารถแอบตรงไหนก็ได้
ได้มาแล้ว
ทุกคนตอนนี้เรามีโปรเราสามารถจะแอบตรงไหนก็ได้
มีโปรแอบตรงไหนก็ได้ขี้โกง
ก็ใช่ไง <laughs> เรามีโปร ไม่แต่เราจะแอบใต้ดินกันได้
เออ
เอาทำดูดิ
เฮ้ย แอบใต้ดินเลยเหรอ
เอาเข่าออกไปดิหมาบ้า กด ulti ให้หน่อย
แล้วแอบใต้ดินเลยแล้วไง
ulti ให้หน่อย
อยู่ไหนล่ะ
โนตันด้วย
น้องไงอยู่แล้วน้องไงอยู่ไหนล่ะ
กลาง map
ฮะ
กลาง map
แอบแอบเร็ว
นี่เหรอ
นายแอบเร็วแอบเร็วมัวแต่คุย
โอเค
โนตัน ulti นานๆโนตัน
ulti
นานๆนานๆนะ
ulti แล้ว เออแล้วก็เออ
แอบ
มา
เออแอบยังไม่ได้เลย
ช้างเหรอ
เฮ้ยใครช้างใครมา
งูใหญ่
เออเราตอนตัวได้เฉยเลย
ช้างมาเฉย เสียงอะไรอ่ะ
น้องไงอยากอยู่ข้างบนกับเราไหม
แอบ
เออ
เออ
แอบเรียบร้อยแล้ว
ทุกคนวันนี้ผมอาจจะไม่ยุ่งกับผู้ชมหน่อยนะเพราะวันนี้ผมมีเพื่อนสามคนผมต้องคุยกันนะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่า
ตามหาให้ได้เอาเมื่อไหร่ได้เล่นซ่อนแอบเนี่ย
กำลังวิ่งกำลังฝึกวิ่งอยู่เนี่ย
เฮ้ยได้เลยนายนะ
เดี๋ยว
กำลัง
ขอแอบ
อยู่ไหน ฮะเออ
พี่แอบใหม่เดี๋ยวตัว
ได้มาดิ
ตาชนะเท
โอ้โอ้
เอาทำแบบนี้ได้ไหมล่ะ
ไหนอ่ะไม่ได้
ไม่ถึงทำแบบนี้ได้ไหม
อย่าตัวคนเดียวแล้วเออเออเออไม่ทำร้ายวัดปั้นไม่ทำร้าย
โอเค
ไม่ต้องทำร้าย
เอ้ยอาจารย์บอกว่าจะทำร้าย
ไม่เราไม่ได้ยินแบบนั้นนี่
นี่แหละนายชอบพูดไปเรื่อยเหมือนกัน
เออ นั่นแหละ
มาทำแบบนี้ได้ไหมเอาทำ
ที่เรา
เดี๋ยวนะ
อยู่ไหน
เราก็ทำได้วุ่นวาย
ทำไหม
นี่ไง
มาแล้ว
ไปถึงแบบนี้นะ
เฮ้ยขอโทษที
แล้วเอาทำไปถึงแบบนี้นะ
ทำไม่ได้นะคะไม่เป็น
ขอโทษ ขอโทษ
นั่นไงตกเลย
เฮ้ย
เอาทำบินได้ไหม
บินได้
เออมาแล้วเสกให้เอาทำบินได้แล้ว
ก็นี่ไงกำลังบินอยู่
โอเคมาอ่ะ
อ้าวตกเสร็จที่เราบินได้หน่อย
ได้
เห็นหน้าเกย์ด้วย
เอาไป
ช้างอะไรเนี่ยแป๊บนึงนะขอกางคณะ เขตก่อน ชอบ
เออ
เอาบอตันเหรอ
ไปเลย
ขอโทษ
เอ้าเกิดอะไรขึ้น
No
ตัวอะไรเนี่ย
อุ๊ย
เฮ้ยเมื่อกี้เรากลางธนาเขตพอดีอ่ะแล้วเอาปล่อยปุ๊บอะมันโดน
บอตันหยุด
อยู่ดิ
แล้วขอทำอะไรกับน้องงายก่อน วันนี้
เป็นคนยิงให้แตกเลย
ขอบคุณมาก
แล้วขอทำอะไรกับน้องงายก่อนโอ้ย
โอ้ยยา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 
หนีแล้ว
ยา
งั้นเราทำอะไรกับออทัมก็ได้
ไม่เอา
ไม่ต้อง
ไม่โดน
หนีเร็วหนีเร็ว ออตัม มี skill หนีเปล่า
ถ้าเกิดออทัมดูนี่ก่อน
เฮ้ย บอตันห้าม
แมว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 
งั้นห้ามบอตันห้ามคิวเรา
แต่น้องไงต้องมาให้เราทำก่อนไม่งั้น
มาแล้ว
โอเคอยู่ไหน อยู่ไหน น้องไงมานี่ดิอยู่ไหน
เดี๋ยว
เฮ้ย น้องไง ขอทำหน่อยนะขอโทษที
โอเค
อะไร
มันเก๊
<laughs>
มันเก๊
อดี เออ
เก้อยู่
ไม่อยู่แล้ว
ไปอยู่ตัวคนเดียว ไปอยู่ตัวคนเดียว
แล้วก็ลองวิ่งหนี
ไหนขอดูหน่อย
เนี่ย
โอ้
ดูนะเรากำลังวิ่งหนี
ทำไงอ่ะ
จะเป็นความบ้าคลั่ง
เราแอบอยู่เลย เราเนียน
ฮะ
ฮะอะไร
อะไรก้อนกลมๆอ่ะยิงดิ
โลกไง เดี๋ยวโลกจะแตกอีกไม่กี่วัน
เออ
ใครทำโลกแตกแพ้
เอาแล้วตกเลย
ใครทำโลกแตกคนละแพ้นั่นไงโลกแตกเอาใหม่
น้องไงน้องไง อะไรนะ
บอตันอยู่ตรงนั้นใช่ปะได้ มาแล้ว
อะไรเราอยู่นั่น
เรียบร้อย
อะไรอยู่นั่น
เอาบอ
อ๋อถ้าเราเอง
นึ กว่า บอตันเอาตั้งกลางอาณาเขตไปหน่อย
กลางคณะเขตแบบใช้สีม่วงเหรอ
กลาง
ไอ้นั่นเหรอ
อาณาเขต skill 4เดี๋ยวบอตันเปิด ulti ตลอดเวลาให้เราหน่อย
ฝนตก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 
รู้
ฝนตกแม่ฝนตก อะไรนะ อะไรนะ
ขอทำกลางกันนะอย่ามาอยู่ใกล้เรากลางอาเขตไปหน่อย
อะไรนะ
โอเค จะทำลายมันดี
ทำลายได้
ไม่รู้
กลางอาณาเขตเอา
เออ
นี่ไง โอ้เออเออติดติดอยู่ไป กลางอาณาเขต เอา
ไม่เป็นไรเราไม่ได้ทำอะไรเอ้ยเอาน้ำขึ้นมาได้เอาน้ำขึ้นมาได้แล้ว
เออ ดีเลย แต่เราก็ติดอยู่ในเนี้ยเดี๋ยวออก
ตอนนี้หมามันเดินวนรอบเราเพราะว่ามันห่วงเจ้าของ
นี่ไงเจ้าของ เฮ้ย ยังออกไม่ได้
ทุกคน ดูเราดิ
เฮ้ย
V U Go Y No I U C L C
เอ
อเริ่มถ่ายคลิป